ลูกสวยทำไมเด็ดกันเนี่ย
โอกาสสี่ภูฮะ
ไม่
ไม่สวยด้วยน่ะ
นี่
เหรอ
ไอ้พออยู่ตรงนี้ภูมันไม่เต็มไหม
นั่นไง
อ๋
นั่นเออ
เพราะมันภูมันเต็มมาเลยตรงตรงนี้มันเบี้ยวไง
อ อ๋อ
นี่คนมาที่ทุเรียนอยากได้แต่ลูกกลมๆนะแต่
อ๋อ
เออ
มันเสมอไงมันจะได้เต็มภูห้าภูไง
ที่เบี้ยวๆเขาไม่อยากได้
อ๋
เออมันจะได้ห้า
อ๋อห้า
อ
ภูเออ
ภูหกภู
อันนั้นสามภูแล้วนั่น
เออแล้วนั่นสาม
เหรอ
สามภูที่
ภูเออ
อ๋
โอ
ครับ มั้นยก
อเข้าใจแล้ว
เข้าใจละเข้าใจละ
นิดนึงอ่ะ
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็เขาอยากได้ที่ลูกกลมๆพวกไอ้ไม่ภูมาเต็มใช่ไหมล่ะ
เออ
อืม
ที่ที่ที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเขาไม่อยากได้บางคนโอ๊ยมันมันเป็นเปลือกเหรอ
เออ เออ อ๋อ
อ๋ออันนี้เด็ดทิ้ง
ก็เด็ดทิ้ง
ลูกมันไม่สวย
ใช่
ใช่ใช่ใช่เอาแต่ลูกไม่สวยออก
เนี่ยเนี่ยมีแค่สามภูไอ้สองภูตรงเนี้ย
ใช่ใช่เบโตมาก
มันรีบ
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 อืม ก็เลยไม่เอาเด็ดทิ้ง
อืม
อ๋อเขามีความรู้อย่างนี้
อืม
เนาะนั่นแหละพี่จิ๋วก็บอกอย่าไปเด็ดอย่าไปเด็ด
เอง ไอ้ห้าบอก อย่าไปเด็ดนะคุณ
เออพวกไอ้พวกมันไม่เต็มภู
บอกแล้วว่าคนมีประสบการณ์เขารู้ว่าต้องเด็ดลูกไหน
ไปลูกมันเยอะเกิน ยายเอ้ยยายโต
เออนะเราก็เสียดายไว้เนาะ
ต้องพูดเลยอ่ะ
อืม
อืมเจ๊ห่อห่อยังออกอยู่แต่มันเยอะแล้วขนาดนี้มัน
เออ
มันออก
มองไปมันจะ
ออกลูกน้อยเป็นคำ
นี่นี่ก็เบี้ยวลูกนี้เบี้ยว
เอออันไหนเบี้ยวก็เอาออกอยู่
อุ้ย นี่นี่เหี่ยวเนาะนี่
ไอ้ตอนตอนดอกมันตอนดอกที่เราไอ้ไอ้ไอ้ดอกที่เราถอยทิ้งมันมาค้างอยู่
อ๋อ อ๋อ
อืม
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ลูกใหญ่ๆหน่อยเด้อ
เออลูกใหญ่ๆหน่อยมา
เออใช่ใช่ใช่
จะมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ